สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ AutoPulse ช่องที่คุณสามารถติดตามรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์ทุกรุ่นทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับ RIM-66 รถยนต์ที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมและประสิทธิภาพสำหรับปี 2025 ที่เพิ่งเปิดตัวในตลาดประเทศไทย RIM-66 นับว่าเป็นรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนยุคใหม่ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นและฟีเจอร์ที่ครบครัน สำหรับปี 2025 มีการปรับปรุงใหม่ในหลายส่วนทั้งภายนอกและภายใน เช่นระบบไฟหน้า LED ที่ออกแบบให้ทันสมัยขึ้นพร้อมสีตัวถังใหม่ที่เพิ่มตัวเลือกให้หลากหลายมากขึ้น ในส่วนของราคานั้น RIM-66 ยังคงเน้นความคุ้มค่าโดยเริ่มต้นที่ประมาณ 1.2 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นในระดับเดียวกัน ในด้านเครื่องยนต์ RIM-66 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ให้กำลังสูงถึง 250 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ช่วยเพิ่มความลื่นไหลในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนแบบ AWD ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนในทุกสภาพอากาศ สำหรับเรื่องความประหยัดน้ำมันนั้น ตัวเลขจากการทดสอบในโลกจริงให้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งน่าประทับใจมากสำหรับรถในเซกเมนต์นี้ ห้องโดยสารของ RIM-66 ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะหนังปรับไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวางรองรับทุกการเดินทาง ระบบอินโฟเทนเมนต์ได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยมากขึ้น มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้คุณภาพเสียงคมชัด สำหรับความปลอดภัย RIM-66 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ครบครัน เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบเตือนจุดบอดที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ทำให้ RIM-66 เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวและผู้ขับขี่ที่เน้นความปลอดภัย และนี่คือทุกสิ่งที่เราต้องการแบ่งปันเกี่ยวกับ RIM-66 สำหรับปี 2025 ขอบคุณที่ติดตามรับชม AutoPulse อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆในครั้งหน้าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ